ว่าด้วยเรื่องของการสร้างตัวละครในเกม SCUM สำหรับมือใหม่ ใหม่เลย ก็ จะมีแค่ไม่กี่อย่างที่ควรรู้ก็จะเป็นความแข็งแกร่งนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการยิงปืน เรื่องการแบกของหนัก แล้วก็ความทนทาน จะเป็นเรื่องการวิ่ง ความอึด ว่าวิ่งได้นานแค่ไหนประมาณนั้น ความคล่องแคล่ว ก็จะเป็นเรื่องของน้ำหนักตัว แล้วก็ความอ้วนความผอม แต่จริงๆ คือเราสามารถแบบเอาไปแค่สองก็ได้ สามารถลดลงมาเหลือแค่ สองจุดศูนย์ เพราะว่าไปอดอาหารในเกมเอาก็ได้ มันสามารถเพิ่มได้ เพิ่มได้ด้วยการอดอาหาร อีกอันนึง อีกขั้นนึงก็คือความฉลาด อ่านความฉลาดนี่เราไม่สามารถไปเพิ่มในตัวเกมหมายถึงว่าเราไม่สามารถ เอ่อ เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้ เราจะทำได้อย่างเดียวก็คือใช้โมดูลเพิ่ม เพิ่มความฉลาดขึ้น แล้วก็เพิ่มชั่วคราวโดยการกินน้ำยาเพิ่ม อิน ชั่วคราว แต่ค่าตัวอื่นเนี่ยความแข็งแกร่งเนี่ยเราสามารถไปเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพิ่มในเกมได้ Endurance เพิ่มในเกมได้ ความคล่องแคล่วเพิ่มในเกมได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะสร้างตัวละครไปสักประมาณ ปรับความคล่องแคล่วเหลือสอง ความแข็งแกร่งผมเอามาไป เลยคือเหมือนเราเน้นยิงแล้วก็ เน้นแบกของหนักเน้นฟาร์ม ความทนทาน Endurance ผมก็เอาไปสัก สี่ อันนี้คือแล้วแต่คนชอบ อาจจะมีคนที่แบบชอบสะเดาะหน่อย ถ้าชอบสะเดาะชอบขับชอบอะไรก็เอาความคล่องแคล่วไปเยอะหน่อย แต่ความคล่องแคล่วเราสามารถไปอัปเกรดอัพอัพได้ในเกมอยู่แล้ว ความฉลาดเอาไปหนึ่ง เดี๋ยวเราไปลงบังเกอร์เพื่อ เอาโมดูลสีทองไปอัปเกรด อินเราก็ได้ เหมือนกัน โอเค เพศก็เลือกไป สังเกตดูความคล่องแคล่ว ถ้าสมมติความคล่องแคล่วเยอะตัวจะตัวละครจะผอม และมีกล้ามชัดขึ้น อ่ะ ความแข็งแกร่งคือกล้าม โอเค ผมจะเอาความคล่องแคล่วไปสอง ทานไปสี่ เลือกเพศ เลือก ประเภทตัวละครก็จะมีเปลี่ยนหน้าตา แล้วก็จะมีตัวละครที่เป็น ดี แอล ซี ตัวละคร ดี แอล ซี ข้อดีของตัวละคร ดี แอล ซี คือจะมีอาวุธมาให้ติดตัวมาก็คือจะเป็นมีด จะเป็น ไม่ว่าจะเป็นมีด อ่ะ ตัวนี้ เลมอน เลมอนก็จะเป็นมีด ถ้าเป็นขวานก็จะเป็นตัวนี้ ถ้าเป็นมีด อีกแบบหนึ่งเป็นมีดยาวก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือมาเชเต้ เอ่อ เราจะใช้ตัวละครธรรมดาไป แล้วก็กดถัดไป อันนี้ผมก็จะข้ามนะ การแต่งตัว อ่ะ คราวนี้มาที่ skill เรื่อง skill การต่อสู้มือเปล่าก็คือเราใช้ใช้หมัดต่อยอะแหละ อืม ท่านถามว่าควรอัพอะไรไป ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะลงไป เซิร์ฟเวอร์นั้นสมมุติว่ามีการแบบปั๊ม skill ใน Outpost ได้ เราก็จะไม่เอาไรเฟิลไปเลย เพื่อเดี๋ยวเราก็จะไปปั๊ม skill กับเพื่อนในใน Outpost อยู่แล้ว อาวุธระยะประชิด ปืนพกอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะไป ถ้าสมมติเป็น พี วี อี ก็อาจจะเน้นไปทางแบบ ทุกอย่างเป็น stable ก็คือเป็นแบบว่า เอ้ย กึ่งกลาง เป็นปานกลางให้หมด อะไรประมาณนั้น แต่ถ้าสมมุติเราต้องการแบบด้านใดด้านหนึ่งไปก่อนเลย เหมือนแบบว่าถ้าเป็นเราลงไปฟาร์มทั่วไปก็อ่ะเพิ่มยิงธนูไปก่อน เอายิงธนูไป ระยะประชิดไป ไปปานกลาง ที่เหลือเราสู้มือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น แต่เราจะเอาไปแบบว่าเป็นค่ากลางๆไปก่อนแล้วกัน ให้ทุกอย่างพื้นฐาน โอเค ต่อไปทักษะคอน การวิ่งก็คือถ้าสมมุติเราอัพสุด เราก็จะตัวเราก็จะวิ่งเร็ว มันจะอยู่ที่ขั้นสูง ความอึด มันก็จะได้เท่านี้ ทักษะการขโมย ขโมยก็คือการสะเดาะล็อก มันขึ้นอยู่กับวินาทีที่เหลือ ในการเลี้ยงล็อกกุญแจ การขับรถทำลายล้าง ทำลายล้างก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก เอ่อ การตัดระเบิด การตัดแผงวงจรหน้าห้องคิวบ็อก การขี่มอเตอร์ไซค์ลอบเร้น ลอบเร้นก็จะเกี่ยวกับการแบบว่าเดินแล้วเสียงเงียบ ย่องแล้วเสียงเงียบ ประมาณนั้น การบินก็ปกติ การรับรู้ก็คือมันจะทำให้เราสังเกตเห็นเรื่องของรอยตีนรอยเท้าสัตว์ สิ่งของที่ตกอยู่บนพื้น มันจะขึ้นเป็นจุดสีฟ้าๆเวลาเราวิ่ง การซุ่มยิงก็เหมือนกัน ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเอ่อคำนวณระยะยิงแรงลมต่างๆ การพรางตัวเวลาเราอยู่ในพุ่มไม้มันจะเนียนขึ้น แต่มันไม่หลบ เอ็น พี ซี ให้แค่นั้นเอง การเอาตัวรอดก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบว่ามองทิศทาง การทำอาหารก็ตรงตามชื่อวิศวกรรมก็เป็นเกี่ยวกับการสร้างบ้าน การแพทย์ก็แบบว่าพันแผลเร็วขึ้นใช้ของน้อยลงประมาณนั้น ผมก็จะใช้เอ่อการเอาตัวรอดไปแล้วกัน เด็กก็จะเป็นเอ่อปกติก็เราลงไปเราก็จะอัพพวกขโมย การขโมยอะไรเงี้ย เราไปอัพในเกมได้โดยการแบบว่าใช้ตัวบอร์ด เขาเรียกอะไรบอร์ด lockpick อ่ะ อืม pick lock pick lock อืม โอเค แต่เราจะเอาการขับรถลงไป กดสร้าง จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้ ตกลง do you want to auto start tutorial เราไม่จำเป็น หรือว่าใครจะใช้ก็ได้ ได้เหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องคุ้มครองผู้เล่นใหม่ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ตัวคุ้มครองผู้เล่นใหม่ มันจะเราจะไปเกิดในจุดที่แบบว่าซอมบี้น้อย เอ็น พี ซี น้อย ใช่ ของก็จะน้อยด้วย ไป
My life was a peaceful one.
สำหรับในตัวเกมก็จะมี cutscene มาให้ แต่ใครจะดูก็ก็ดู
Even so,
ก็จะได้รู้ว่า
I never realized how full my heart was until they ripped it apart.
เรื่องของตัวละครเนี้ย มีความเป็นมายังไงแต่ถ้าใครไม่ดู
They took
spacebar ข้ามไปเลย นี่คือเมื่อตัวละครเราเกิด เมื่อกระโดดเมื่ออยู่บนร่ม นี่คือเมื่อตัวละครเราเกิด เมื่ออยู่บนนี้ก็ รอให้แอนิเมชันมันถึงจุดที่แบบว่ามันพลิกตัวกลับมา อ่ะ เราสามารถเลื่อน scroll เมาส์หรือกด ดับเบิลยู ก็ได้เรื่องทิศทาง กด F เพื่อกางร่ม กด M เพื่อดู map ดูแผนที่ ส่วนเรื่องการดูแผนที่เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายใน อี พี ต่อไป อี พี นี้ก็คือจะอธิบายว่าสมมุติเราลงมาแล้วเนี่ยเราจะทำยังไง เราจะเริ่มจากอะไรดี อ่ะที่ต่างว่าเราไม่มีอันนี้นะ คืออันนี้มันเป็น ดี แอล ซี ที่ซื้อมาในตัวเกม ที่ต่างว่าสมมติมาตัวเปล่าเลย ไม่มีอะไรเลยทำไงดี เริ่มแรกเลย หากองหิน กองหินจะอยู่แถวพื้นครับ search กองหินเลย คลิกซ้าย กองหินสองก้อนแล้วคลิกขวา ประดิษฐ์มาที่มีดหิน หรือจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือ สมมุติ search กองหิน กดไปที่หน้าการประดิษฐ์ แล้วเลื่อนมาที่ว่าสิ่งที่สามารถประดิษฐ์ได้ หรืออยู่ตรงหมวดหมู่อาวุธระยะประชิด ถ้าเราเลื่อนมาหน้านี้ สิ่งที่สามารถประดิษฐ์ได้เราก็จะเห็นว่ามีดหิน กด craft เลย Take in hand หยิบขึ้นมือ ลาก เราสามารถลากใส่ก็ได้นะ ลากใส่ก็ได้ สิ่งที่ต้องทำตัดเลย ปัจจุบันนะ แพทปัจจุบันสิ่งของสามารถสแต็กกันได้ก็คือ สมมติเก็บกิ่งไม้ในหมวดที่เหมือนกันก็เช่นกิ่งไม้เล็ก เห็นไหมครับ กิ่งไม้เล็กจะคูณสอง กิ่งไม้ยาวตอนนี้คูณหนึ่ง เพราะว่าผมมีแค่อันเดียว ตัดต่อ อืม คราวนี้เราจะมาที่หน้าประดิษฐ์เหมือนเดิม คือเราจะดูว่าเราอยากประดิษฐ์อะไรสมมุติเช่น เราต้องการประดิษฐ์ธนู เพื่อเอาไว้ยิงซอมบี้หรือยิงอะไร เราต้องมาที่หมวดหมู่ที่เรียกว่าอาวุธระยะไกล เลื่อนหาธนู ดูว่าธนูเนี่ย ใช้อะไรประดิษฐ์บ้าง โดยการกดมาที่รายละเอียดข้างล่าง จะเห็นว่าจะมีอะไรบ้าง ท่อนไม้ยาว ไม้ ไม้หรือว่าเชือกแบบใดก็ได้ เช่น ลวด ด้าย เชือก เชือกประดิษฐ์ เชือกกิ่งไม้ อะไรประมาณนี้เครื่องมือตัด คราวนี้เราขาดอะไรขาดเชือก เพราะฉะนั้นเราต้อง แล้วดูอ่ะเราจะย้อนกลับมาดู reverse กลับมาดูว่า แล้วเราจะประดิษฐ์เชือกได้ยังไง เชือกจะอยู่ที่น่าจะอยู่ที่อุปกรณ์และเบ็ดเตล็ดอ่ะ มาที่เชือกกิ่งไม้ ดูรายละเอียด จะเห็นว่าใช้ท่อนไม้ขนาดเล็กห้าอัน แต่ตอนนี้เรามีท่อนไม้ขนาดเล็กอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อัน เราสามารถตัดท่อนไม้ยาว เป็นท่อนไม้เล็กได้โอเค คราวนี้เราก็จะมาประดิษฐ์ โดยการมาที่ว่าสิ่งที่สามารถประดิษฐ์ได้ก็เป็นประดิษฐ์เชือกกิ่งไม้โอเค คราวนี้ก็จะเห็นว่าสิ่งที่สามารถประดิษฐ์ได้ก็จะเพิ่มขึ้น ก็จะมีธนู ธนู สามสิบห้า โอเค เราจะประดิษฐ์ธนู สามสิบห้า แรงดึงเยอะกว่าก็เท่ากับว่า damage เพิ่มมากกว่า ประมาณนั้นโอเค เราจะได้ธนูมาหนึ่งอัน แล้วก็เราต้องการลูกธนู อ่ะ ยังอยู่ในหมวดนี้ ลูกธนูไม้ คราฟมาได้ จะเห็นว่าเราคราฟได้แต่คราวนี้เราจะพกไปยังไง ถ้าหยิบใส่มือตลอด สมมติเราต้องการหยิบ หยิบธนู หยิบธนูปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกธนูตก เราจะไม่มีอะไรยิง เราก็สามารถทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ ลากใส่มาที่ท้ายลูกธนู มันจะขึ้นคันศรเหนี่ยวไว้ตลอด อ่ะ สมมติเรายิงไปหนึ่ง คราวนี้เราไม่มีละ วิธีแก้ไขก็คือเราจะต้องแบบหาประดิษฐ์กระเป๋า หรือประดิษฐ์เอ่อซองธนู แต่ณตอนนี้เราน่าจะประดิษฐ์ได้แค่กระเป๋าเดี๋ยวลองดูก่อน มาที่หมวดเสื้อผ้าครับ หมวดเสื้อผ้าค้นหาเลย กระเป๋าแบกของประดิษฐ์ใช้อะไรบ้าง ใช้เศษผ้าสาม ใช้เชือก ใช้เครื่องมือตัด โอเค หาต่อ ตอนนี้เรามี โอเค เดี๋ยวเริ่มใหม่ เหมือนเราไม่มีเชือกแล้วกันที่ต่างว่าเราไม่มีเชือกนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เราตัดเป็นท่อนไม้ขนาดเล็ก ท่อนไม้ยาวหนึ่งท่อนน่าจะตัดได้ท่อนเล็กประมาณสามท่อน ซึ่งก็จะพอดีกับการประดิษฐ์เชือก โอ้ ไม่ได้ฮะ โทษที โอเค คราวนี้มาที่การประดิษฐ์ สิ่งที่สามารถประดิษฐ์ได้ เชือกกิ่งไม้ กดคราฟ หรือกดประดิษฐ์ตรงนี้ มุมล่างซ้าย มุมล่างขวา โอเค เอ่อ แล้วก็สิ่งที่เขาจะต้องใช้ก็จะมีอะไรอีก เดี๋ยวเราไปดูนะ หมวดหมู่เสื้อผ้า มาที่กระเป๋าประดิษฐ์ ใช้เศษผ้าสาม เศษผ้าสามใช้อะไร ตัดเลย ตัดเสื้อเลย ผมเบาเสียงในเกมเกินไปมั้งเนี่ย แล้วก็อีกอันนึง ตัดกางเกง เพราะว่าเศษผ้าไม่พอ เศษผ้าเรามีแค่สองอ่ะ โอเค เมื่อไอเทมประดิษฐ์เราครบ เราก็มาที่ จะอยู่ที่นี่ก็ได้ครับ หมวดเสื้อผ้า แล้วก็ประดิษฐ์สิ่งของไป หรือว่าจะไปที่สามารถประดิษฐ์ได้ แล้วก็ประดิษฐ์ โอเค เมื่อเราได้กระเป๋า ดับเบิลคลิกกระเป๋าใส่ตัว ดับเบิลคลิกมันจะมีสองช่อง ถ้าสมมติว่าอยู่ในช่องข้างล่างตรงนี้ เราจะสามารถเปิดดูได้ว่าในนี้มีอะไรบ้าง แต่ถ้าสมมุติเราคลิกข้างบน จะเป็นการดับเบิลคลิกเพื่อใส่ตัว หรือว่าเราจะใช้วิธีในการลากมาใส่ก็ได้เหมือนกัน อ่ะ คราวนี้เราจะสามารถเก็บลูกธนูได้ละ เดี๋ยวผมประดิษฐ์ลูกธนูเพิ่มการประดิษฐ์ลูกธนูก็จะมีอยู่สองวิธี วิธีแรกก็คือคลิก แล้วกดคราฟทีละหนึ่งอัน กับสอง คลิกให้แบบว่าประดิษฐ์อัตโนมัติ มันก็จะประดิษฐ์ตามจำนวนที่ของที่เรามีอยู่ณตอนนั้นเลย อ่ะ โอเค มีสามลูก เมื่อกดเข้ามามันจะสแต็กเข้ามาที่ตัวเองโดยอัตโนมัติ เห็นไหมฮะ โอเค คราวนี้เราก็จะไปหาจุดฟาร์มกัน เข้าเมือง ไปหาจุดฟาร์ม เกมนี้ฟาร์มหาอะไร เออ ส่วนมากก็จะเป็นการฟาร์มเพื่อแบบว่าในการสร้างเนื้อสร้างตัวเช่น เก็บ เก็บเสื้อผ้า เก็บข้าวของมา แบบว่าเก็บเอาของไปขาย เอาเงินซื้อกระสุน ซื้ออาวุธ มาเพื่อใช้ให้มันดีขึ้น ประมาณนั้น โอเค นี่คือ อี พี หนึ่งเริ่มต้น ผมทำสั้นๆแค่นี้ แล้วเดี๋ยว อี พี อี พี ต่อไปเจอกันใหม่ครับ คือจริงๆแล้วอ่ะ เกมแบบเนี้ย ตัวเกมมันดีไหม มันก็ดีในระดับหนึ่งเลย มันดีเลยแหละ เป็น Open World ที่แบบเราสามารถแบบ ผจญภัยในโลกได้แบบว่า เออไม่ค่อยมีขีดจำกัดอะไรเท่าไหร่ แต่มันจะดีกว่านั้นถ้าแบบ สังคมเกมมันดี มันจะรู้สึกเล่นสนุก ก็คือแบบว่าถ้าเล่นด้วยกัน มันจะสนุกแล้วมันจะเล่นได้ยาวกว่า ลองดูฮะ